สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้พ่อไหลก็ได้มาเบิ่งงานนาเนาะครับ งานนาที่ดัดแปลงสิว่า สิปลูกมะพร้าวน้ำหอมเนาะครับ เป็นโครงการปลูกมะพร้าวน้ำหอม โครงการนี้ก็ คิดไว้มาแต่ ปีเป็นปี2ปีแล้วครับ เพื่อสิมี ทุนมาแหน่จักหน่อยเพื่อสิได้มาปรับปรุงพื้นที่เนาะครับ ก็ใช้เวลาอยู่เนาะครับ ก็ลงทุน ก็หลายเติบเนาะครับสำหรับคนบ่มีเงินเนาะครับก็หลายเติบอยู่ลงทุนปลูก ทำการเกษตรเนาะครับ แมคโครเพิ่นก็ ลงเฮ็ดได้มื้อหนึ่งแล้วเนาะครับเนาะ ลงเฮ็ดได้มื้อหนึ่งแล้ว ก็เกือบสิแล้วแล้วนะครับ ขุดร่อง เฮ็ดเป็นคูเนาะครับ เพื่อว่าปลูก ระยะ คูหลังคูนี่ก็5 เมตรเนาะครับ5 เมตร ระยะร่องมันนี่ก็ กว้างเมตรหนึ่งนะครับ ความลึกก็เมตร50แต่ว่ารวมตีนมันแล้วก็สิเกือบๆ3 เมตร4 เมตรก็พอปลูกได้อยู่ครับ ระยะห่างมันส่ำนี้ก็ได้เนาะครับ ก็พอปลูกได้อยู่ พื้นที่นาหม้องนี้เนาะครับ มันก็เป็นทางน้ำผมก็เฮ็ดนาทุกปี มันก็ บ่ค่อยได้ผลปานใดเนาะครับสำหรับเฮ็ดนาเนาะครับ ข้าวมันก็งามอยู่แต่ว่าน้ำมันเป็นทางน้ำ น้ำผ่ามัน ข้าวก็งามอยู่แต่ว่ามันเวลาได้ผลผลิตแล้วมันก็สิบ่ ได้เต็มที่นะครับข้าวอาจสิลีบหลายนะครับเทิงน้ำก็มาเหยียบมันอยู่บ่เซาจักเที่ยนะครับ มันเป็นทางน้ำ ยามน้ำฝนมานี่มันสิท่วมไปหมดเนาะครับ แถวนี้ สิท่วมไปหมด ครับสำหรับ นาแปลงนี้ก็บ่หลายดอกครับ ประมาณ2 ไร่เนาะครับ2 ไร่ แต่ว่าเบี้ยพันธุ์บักพร้าวนั่นก็ มันสิปลูกระยะเท่าใดก็ยังบ่ทันรู้จักเนาะครับ ก็ถือว่ายังใหม่อยู่เนาะครับ ผมสำหรับลองใหม่อยู่สำหรับปลูกบักพร้าวนี่เนาะครับ ก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะครับ ก็เฮ็ดตั้งแต่มันเนาะครับ ปีใดก็ได้มื้อนี้ก็ปีนี้ ลองเบิ่งลองไร่นาเบิ่งกันน่ะเฮ็ดบักพร้าวลองเบิ่งกัน แต่ว่ามันก็ยังปลูกคือเก่าล่ะครับสำหรับผมเนาะครับ เฮ็ดมัน ครับก็เลยตกลงกันว่า สิโละเฮ็ด บ่เฮ็ดนาเนาะครับ สิปลูกมะพร้าวเนาะครับ เพราะว่าเฮ็ดนาไปมันก็บ่ได้กินเนาะครับสำหรับพื้นที่นาข้างบนนี่มันเป็นหม้องรับน้ำเนาะครับ หม้องรับน้ำ ก็ลองเบิ่งเนาะครับเปลี่ยนลองเบิ่งเปลี่ยนจากเฮ็ดนาลองเบิ่ง สิได้ผลหรือบ่ได้ผลก็ยังบ่รู้เนาะครับ ก็ลองเบิ่ง ครับสำหรับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อไหลเนาะครับเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ